สวัสดีครับ ตามติดชีวิตยายนะครับกับช่องพังแสงเดือน family นะครับ วันนี้มาดูยาย กันบ้างครับ หลังจากที่คลิปก่อนยังไม่มีกล้วยกินนะก็ มีแม่แม่ FC นะครับผู้ใจบุญนะครับ ได้ส่งคะแนนมาให้ไปซื้อกล้วย นะครับ แล้วเราก็จะได้ไปหาซื้อกล้วยมาให้ยายกันนะครับ ยายก็จะได้กินกล้วยสุกๆนะครับ หวานๆนะครับ ก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ แม่ FC ผู้ใจบุญด้วยนะครับ ผมที่ส่งคะแนนให้ ยายแสงเดือนนะครับ ที่ยังเอ็นดูยายแสงเดือนนะครับ ส่งคะแนนให้มาซื้อกล้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ไปหาซื้อกล้วยกันนะครับ ยายก็จะได้กินกล้วยสุกแล้วครับ กล้วยสุกหวานๆนะครับ ก็ จะได้ไปซื้อกล้วยมาให้ ยายแสงเดือนกับตาทองคำนะครับ ก็ขอบคุณแม่ FC ด้วยครับ ที่ให้คะแนน ที่เป็นกำลังใจให้ยายแสงเดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตาทองคำกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ สภาพก็ เป็นบ้านร้างนะครับ เขาย้ายหนีหมดนะครับ นี่ก็จะมีตาทองคำอยู่นี่ครับ อยู่สองเชือกนะครับ ยายแสงเดือนกับตาทองคำ ตาทองคำก็ มา ผูกไว้ตรงที่นอนแล้วนะครับ นี่นะครับ ตาทองคำ กำลังกินหญ้าเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะได้กินกล้วยสุกนะครับ ตาทองคำก็ขอบคุณแม่ FC ด้วยครับ ที่ส่งคะแนนให้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ